สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องปริ้นเอกสารหยอดเหรียญอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วย Arduino Uno ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Atmega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวบอร์ดรีเลย์ขนาด สอง Channel ครับเพื่อทำหน้าที่ในการตัดต่อวงจรไฟฟ้าภายในส่วนของตัวเครื่องปรินเตอร์ครับให้สามารถที่จะทำการปริ้นเอกสารนะฮะตามที่เราต้องการได้นะครับโดยเราจะทำการนะฮะใส่เอกสารต้นแบบมาไว้ยังข้างบนของตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้นะก็สามารถที่จะปริ้นเอกสารได้ทั้งขาวดำและสีครับฉะนั้นตัวเครื่องของเรานะครับก็สามารถที่จะนะฮะทำการเลือกโหมดในการปริ้นเอกสารได้ไม่ว่าจะเป็นสีหรือขาวดำนั่นเองนะครับโดยการกดสวิตช์ที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเครื่องครับนะโดยจะมีในส่วนของตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสองบรรทัดแบบ ไอ สแควร์ ซี นะครับแสดงผลการทำงานตัวเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวจำนวนเหรียญที่หยอดรวมถึงครับจำนวนแผ่นนะครับที่ปริ้นออกมาได้นั่นเองนะครับโดยนะครับในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้เราก็จะมีในส่วนตัว Cold Receiver ครับซึ่งสามารถที่จะทำการรับเหรียญได้ทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท และ สิบ บาทนะครับโดยตัว Cold Receiver ตัวนี้ก็จะทำการส่งสัญญาณไปยังตัว Arduino Uno นะเพื่อให้นะครับทำการนะประมวลผลและแปลงออกมาเป็นค่าเงินออกมานั่นเองนะครับโดยในที่นี้ครับเราจะทำการตั้งค่านะครับจำนวนเงินไว้ว่านะครับถ้าเกิดเป็นเอกสารสีนะก็จะปริ้นออกมาอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทครับแต่ถ้าเกิดเป็นขาวดำก็อยู่ที่ประมาณแผ่นละ สาม บาทนั่นเองครับส่วนของตัวระบบควบคุมทั้งหมดนะฮะก็จะเก็บอยู่ในพลาสกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับเพื่อให้สามารถที่จะทำการติดตั้งและสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองครับส่วนในส่วนของตัวสายไฟนะครับข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของตัว Data Link นะครับที่จะทำหน้าที่ในการนะครับลิงก์กับตัววงจรควบคุมนะฮะภายในส่วนของตัวปรินเตอร์ของเรานั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนตัวปลั๊กไฟ power ครับซึ่งในส่วนตัวปลั๊กไฟ power ตัวนี้นะก็อยู่ด้านหลังมีสวิตช์เปิดปิดนะครับสำหรับตัวเครื่องควบคุมและ controller ของเรานั่นเองนะครับโดยในที่นี้ครับเราจะใช้ปลั๊กทั้งหมด สอง เส้นด้วยกันก็คือเส้นแรกก็จะเป็นส่วนตัวระบบควบคุมนะครับเส้นที่สองก็จะเป็นส่วนของตัวปรินเตอร์ครับก็เสียบปลั๊กพร้อมกันนะครับเพื่อให้สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นั่นเองนะครับนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับในที่ผมจะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ เมื่อเราทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวเครื่องของเรานะครับเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของตัวระบบนะครับตัว controller ของเรานะติดสว่างขึ้นมาครับโดยในที่นี้ครับหน้าจอของเรานะครับก็สามารถที่จะตั้งได้ว่านะครับตั้งการเป็นสีหรือเป็นขาวดำนะครับโดยการกดสวิตช์ตัวแรกตัวนี้นะครับอ่ากดครั้งแรกก็จะเป็น black white นะครับก็คือเป็นนะครับขาวดำนะครับกดอีกอันกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีนะครับ อ่านะครับเป็น color นะครับส่วน paper ตัวนี้นะก็สามารถที่ทำการเลือกได้โดยการกดสวิตช์นะครับที่อยู่นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็จะได้เป็นค่านะครับอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทต่อแผ่นนะครับทีนี้เราก็จะทำการหยอดเหรียญทั้งหมดนะครับสังเกตที่ไฟที่ปรินเตอร์ด้วยนะครับตัวปรินเตอร์จะพร้อมทำงานเมื่อไฟนะตอนนี้ติดนะครับค้างติดสว่างตรงนี้ไม่ใช่ติดกระพริบนะครับและนอกจากนั้นเราต้องทำการใส่กระดาษนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระดาษในส่วนของตัวปรินเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนะครับ กระดาษต้นแบบก็จะเป็นนะครับรูปลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการ test ทดสอบโดยการนะครับปริ้นนะครับหรือว่า เอกสารที่เป็นสีออกมานั่นเองครับโดยการตั้งหน้าเครื่องเป็น color นะครับ paper หนึ่งนะครับก็คือ ห้า บาท ให้เราหยอดเหรียญห้า บาท ในที่เดี๋ยวผมจะลองนะครับลองเหรียญสอง บาทกับ หนึ่ง บาทดูนะครับอันนี้ สอง บาทนะครับ อ่านะครับจำนวนก็จะขึ้นนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้หนึ่งบาทนะครับ ลองอีกหนึ่งบาทนะครับ ก็อีกหนึ่งบาทนะครับ อ่านะครับ เมื่อตัวเครื่องนะครับ นะครับ เมื่อรับจำนวนเหรียญครบแล้วนะครับ ก็คือ ห้า บาทเมื่อกี้นะครับ ตัว ตัว Data Link ของเรานะครับ ตัว controller ก็จะทำการส่งข้อมูลไปยังตัวบอร์ด controller ที่อยู่ภายในปรินเตอร์ เพื่อให้ทำการปริ้นนะครับ กระดาษออกมาเป็นสีออกมานั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับ ก็จะปริ้นออกมาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผ่นต้นแบบที่เราใส่ไว้นะครับ ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ตัวปรินเตอร์จะพร้อมรับคำสั่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อไฟนะครับ ในส่วนของ power ตรงนี้ติดค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองแบบขาวดำดูนะครับ อันนี้เป็นสีนะครับที่เราลองเอาไว้ครั้งแรกนะครับ ส่วนนะครับ กระดาษต้นแบบของเราก็จะเป็นแผ่นเดิมนะครับ ก็คือ นะครับ แผ่นนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแผ่นสีครั้งแรกนะครับสำหรับการปริ้นขาวดำนะก็กดสวิตช์อันแรกนะครับ ให้เป็นโหมด black กับ white นะครับ อ่า นี่ black white เรียบร้อยปุ๊บนะครับ เลือกจำนวนแผ่นก็คือหนึ่งแผ่นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสามบาทนะครับ แล้วก็หยอดสามบาท สมมุติผมหยอดเหรียญห้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่มีระบบทอนตังค์ครับ เงินส่วนที่เหลือมันก็จะกินไปนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ก็พยายามหยอดให้มันพอดีนะครับ ผมจะลองที่เหรียญห้าบาทดูนะครับ อ่า นะครับ หยอดเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดจำนวนเงินที่เราหยอดมากกว่านะครับ ค่าที่เราเซตไว้ก็คือ สาม บาทเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวเครื่องของเราก็จะทำการส่ง Data ไปยังตัวปรินเตอร์นะ ผ่านสาย Data Link ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ เพื่อสั่งงานให้ตัวปรินเตอร์ทำการปริ้นเอกสารที่เป็นขาวดำออกมานั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นขาวดำนะครับ ขาวดำก็จะเร็วกว่านะครับ เพราะว่ารายละเอียดสีมันจะน้อยกว่าในส่วนของสีนั่นเองครับ ครับ นี่คือการทดสอบในส่วนของตัวนะครับ เครื่องปรินเตอร์อัตโนมัติแบบหยอดเหรียญนะครับ ควบคุมด้วย Arduino Uno นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองนะที่เป็นเอกสารชนิดอื่นบ้างนะครับ อ่า อันนี้ปริ้นไปแล้ว ผมขอใส่ นี้รวมเข้าไปนะครับ เพราะมันจะได้ประหยัดกระดาษนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเอกสารดูนะครับ เป็นในนี้นะครับ เป็นที่เป็นเทคเยอะๆบ้างนะครับ ผมก็ขออนุญาตเอาอันนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมก็เอานะครับ แผ่นนี้ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นสีดูนะครับ ตอนแรกเราปรับเป็น black กับ white นะครับ เราก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็น color นะครับ อ่า นี่ color เลือก จำนวนหนึ่งแผ่นห้าบาทนะครับ ผมหยอดเป็นจำนวนเต็มเลยนะครับ ก็คือห้าบาทนะครับ ขึ้นมาแล้วปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะทำการส่ง Data ไปยังตัวปรินเตอร์ของเรานะครับ เพื่อให้ตัวปรินเตอร์นั้นทำการสแกนเอกสารตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการนะครับปริ้นออกมานั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเลือกเป็นสีนะครับห้าบาทนะครับ นะครับ เอกสารที่นะครับปริ้นออกมาก็จะค่อยๆทยอยออกมานั่นเองนะครับอ่า นะครับ อันนี้มันก็จะกลายเป็นสีนะครับอ่านี่นะครับ เพราะว่าผมลอง test เป็นตัวอักษรเยอะนะครับนี่มันก็จะกลายเป็นสีออกมานะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวนะครับ เครื่องปรินเตอร์อัตโนมัตินะครับ แบบหยอดเหรียญควบคุมด้วย Arduino Uno ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะฮะแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ